ตอนนี้อยู่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะ ผ่านร้านชาชักก็อยากจะดื่มชาชักค่ะ อุ้ยอำเภอละงูนี่เจริญนะคะคุณผู้ชมคะ เจริญดูอำเภอนะคึกคัก มีร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะจะซื้อกลับบ้านลาดนะคะ เนี่ย
ร้านเฟอร์นิเจอร์เขาออกแบบสวยดีนะ
<laughs> ซื้อกลับไหมคะ
ซื้อไม่มีรถขน
ค่ะ
ไม่มีรถขน
ก็ เดี๋ยวนะคะ
อำเภอละงูอยู่จังหวัดอะไรนะสตูลแล้วเหรอ
สตูลเราอยู่สตูลแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวดูเมืองเขานะคะ
วันนี้เรามาสตูลแล้ว
เป็นอำเภอเล็กๆที่ผ่านไปเป๊ะ ตะลุเตาไปตะลุเตาอ๋อเดี๋ยวเราจะกินชาชักกันนะคะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ครับ
อุ้ย
อันนี้ร้านชาใช่ไหม
อุ้ย มีของโปรด
ร้านน้ำชาครูบาหลี ตรงนี้เลย
หอมมากเลยหอมอะไรรู้ไหมหอมโรตี
หอมโรตีสั่งโรตีมาด้วยจ้ะ มีเวลาไหมเนี่ยพวกเรา
มี
มีเวลากินครึ่งชั่วโมงนะฮะ
สั่งโรตีก็โรตีไม่ต้องมีไส้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้อะไรจ๊ะมัตตบะเหรอ
เอาแบบธรรมดา
อ๋อมัตตบะ
มีมัตตบะด้วยเหรอ
เอามัตตบะหนึ่ง ใส่ไข่หนึ่ง ร้านน้ำชาครูบาหรีนะคะ อันนี้สั่งเครื่องดื่มใช่ไหมชาชักเย็นหวานน้อย
โอ้เนาะ ชาเย็นดีกว่าจะได้กินไปเรื่อยๆเรามีเวลาน้อย เราเป็นคนเย็นเราเป็นคนเย็นชา
ก็คือ เจอคนรู้จักแล้ว สวัสดีค่ะ จะไปหนูออนไปไหน เขาทุ่งนุ้ย ระหว่างที่ยืนรอหน้าร้านนี่กลิ่นหอมออกมาเลยนะคะกลิ่นโรตีหอมมาก เรามีมัตตบะมีโรตีมีโรตีแกงมีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ รอนานไหมคะ
รอไม่นาน งานไม่เสีย รอไม่นานงานไม่เสีย ว้าวโรตีน่ากินมากครับ ขอบคุณครับ เอาอันนี้โรตีแกงเหรอ
อันนี้โรตีแกงจิ้มแกงได้
อันนี้กินกับแกง อันนี้กินกับแกง
จิ้มอันนี้ได้
อันนี้กินเป็นของคาวนี่กินเป็นของหวาน
ไม่ใช่มันก็คือของว่าง
อันนี้มัตตบะ
อันนี้มัตตบะ
อุ้ยมัตตบะ
อุ้ยแต่อันนี้เขาจิ้มน้ำตาลด้วยเนาะแปลกเนาะ
เนี่ยค่ะพี่กิน
ไม่ปกติจะเห็นเขาโรยน้ำตาลใส่ไงแต่นี่เขาไม่โรยเลย
อ๋อคือเขาแยกมาให้เหมาะสำหรับคนที่
อันนี้ไข่หรือเปล่าคะ
โรตีธรรมดา โรตีไข่ธรรมดา ใช่ใช่ใส่ไข่ด้วย
อันโน้นธรรมดาธรรมดาตบ
ตบ
อันนี้โรตีแกง
อ๋อโรตีตบโรตีตบ
โรตีตบ อันนี้
กินอะไรก่อนดีอ่ะ
ต้องมัตตบะก่อน
เอ้ยเนื้อหรือไก่ อันนี้มันจะปากเนื้อป่ะคะ
อันนี้
ไก่อ๋อมันจะปากไก่
ชา
หวานแน่ๆหวาน
อัน คือมีหวาน
หวานน้อยค่ะ
หวานน้อยหมดเลย
หวานน้อยหมดเลยจะได้ไม่สับสน
แต่ว่ารอยยิ้มเนี่ยหวานกว่าชาเลยนะคะ
ไม่น่าชนนะคะ
อ้าวเนี่ย
เอ้าโอ้
เชี่ย โอ้เนี่ยชาชักต้องมีฟองเห็นไหมมีฟอง
น้ำปลาอร่อย
หอมชาขึ้นชาขึ้นจมูกนี่ของแท้ของแท้
เอามันลงยังไงเนี่ย
เอามันลง
มัตตบะอร่อย เนาะนุ่ม
เรามาถึงแล้วค่ะเมืองสตูลเมืองชาชัก กินที่ไหนก็มาไม่ถึงแบบนี้นะคะมันหอมมันแบบ
อันนี้
มันใช่เลยอ่ะแล้วที่เราผ่านมานะคะในเมืองละงูเนี่ยร้านชาชักเยอะมากเขาเรียกร้านชาแต่ไม่รู้ก็น่าจะชาชักหมดเนาะ
ชาเหมือนเป็นน้ำชานะคะน้ำชาขนมหวานโรตีตอนเช้า
ชาเป็นน้ำชาเป็นร้านน้ำชาแบบ ชาขนมหวานโรตีคือเปิดเต็มเลย
เดี๋ยวลองชิมโรตีแกงดูนะฮะ
เอาไม่ชิมชาก่อนนะคะคุณพี่
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะกิน โรตีจิ้มน้ำแจงผมไม่เคยน้ำแจงนะฮะ
น้ำแจง <laughs> รีบมา
ไม่เคยกินเลยในชีวิตเอาจริงครั้งแรกเลยนะจริง
ว่า จริงเหรอ
ถ้าโรตีกินกับแกงเนี่ยไม่เคย
เขามีมา 3,000 ปีแล้วนะพี่
แต่ไม่เคย
ทุกคนเป็นห่วงเสื้อขาว <laughs> เขามีอยู่ตัวเดียว
มันก็เหมือนแกงกะหรี่เนาะ รสชาติอะเนาะ
มีผงกะหรี่ใช่ไหมคะ
แต่ตัวโรตีเขาแป้งนุ่มมากนะฮะนุ่มหอมอร่อย แต่ถ้าความถนัดผมน่าจะถนัดกินจิ้มนมมากกว่า
แป้งเป็นกัน ชอบนม
เนี่ย
คุณกำภูชอบนม
เนี่ย
นมน้ำตาล
ชอบจิ้มนมมากกว่า มัน
นมข้น
คุ้นเคย
แต่พูดก็พูดนะ
อร่อย
แป้งอะกินเฉยๆก็ได้ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยก็ได้ดูดิฮะ
ก็นุ่มๆ
เขามีความนุ่มความมันแล้วก็มีความ
หอม
ชั้นๆเลย
เป็นชั้นๆเนาะเป็น layer เลย นุ่มปาก นุ่มปากนุ่มลิ้น
มัตตบะ
โจกินมัตตบะ
ชอบ
อาจารย์
มัตตบะนี่ชอบ
อันนี้อาจารย์น้ำจิ้มอ่ะ
ไก่
อะไรเขาเรียกอาจารย์อ่ะ โอเค
อะไรอร่อย ทุกอย่าง
อร่อยนุ่ม
อันนี้นุ่มอันนี้นุ่มมากเดี๋ยวมัตตบะเป็นไงบ้างอะ มัตตบะมันเป็นของคาวไหม
อาหารว่าง
ไอ้มัน มีเครื่องมันเยอะจังเลยเนาะ
อย่าแย่ง
แต่เครื่องมันเยอะอะ
ก็เป็นอาหารว่าง
มันต้องช้อนเหรอพี่รัตไหม
อร่อยเลยใช่ไหม
มันต้องช้อน
แล้วต้องจิ้มไหม กินเลย
ก็ได้ครับได้เลย
พี่ว่าที่มาจากตามไปนะ
แล้วก็นี่ตามเหมือนก็ได้
งานละมุน
อร่อยหอม หอมเครื่องเทศ
นี่อร่อยคนบอกอร่อย
เครื่องเทศเขาขึ้นมาเลยอ่ะ เฮ้ยแต่มันอร่อยแบบ
มากวัดเปิด ฟิน
น้องออนบอกว่าใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก ความหมายคือกินคำไหนก็อร่อยอะอร่อยทำไมมันอร่อยอย่างนี้
ออนเป็นคนอร่อยง่าย
ไม่จริงค่ะ เห็นเขาอย่างนี้เขาก็เลือกนะ
ดูทรงก็รู้อร่อยง่าย
ตรงไหน
นะ
อร่อย เอาจิ้มผิดจิ้มถูกแล้วทีเนี้ยเอา โรตีไปจิ้มอาจารย์
อาแจ๊คครับ อาแจ๊คกินบ้างฮะ
ไม่เป็นไรผมได้
ช่างภาพครับ
สบายมากสบายมากเรื่อยๆเลย
อร่อยอร่อย พี่ชิมชายัง
ยังเลย
ชามีฟองนะจ๊ะ
อันนี้เป็นชาหวานน้อยเขาอร่อยนะ กลิ่นชาเนี่ยหอมมากเป็นชาหวานน้อย
สั่งขึ้นรถอีกสักแก้วได้ไหม เนาะ
นี่เหมือนผมเลย
เพราะว่าเราดูดก็จะหมดแล้วมันอร่อยดูดเพลินมากเลยนี่มันมีฟอง หอม
หายาก
หายาก เขาขายแก้วละ20 30
เอาอาแจ๊คอาแจ๊ค กิน
หอม
อ้ามอ้าม
กินไหมอาแจ๊ค
อ้าม
เอา
ถึงแล้วค่ะอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะร้านน้ำชาครูบาหลีนะคะ
อยู่ริมหนนเลย
ริมหนนฮะ
อยู่ริมนนนะ
ทำไมต้องพูดสั้นๆด้วยอ่ะ
ริมนน
กว่ารถไฟสวนกันแล้วไม่ทันใช่ไหม
ตรงนี้ทางแยกไง ตรงนี้เป็นทางแยก
เป็นทางยูเทิร์นพอดีหัวถนนยูเทิร์นนะคะ
แล้วก็อยู่ริมนนนะ
แนะนำเลยค่ะมาละงูมาสตูลต้องมากินนะคะอร่อยอ่ะ
ย่อมเยาด้วย
ใช่ เดี๋ยวมาดูว่าหมดโต๊ะนี้จะเท่าไหร่ เดี๋ยวกินให้จบก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เห็นน้องๆกินแล้ว
เห็นแล้วน้ำตาจีไหล
มีความสุขใช่ไหมคะ
ดูเขามีความสุข ก็กินกันเถอะอย่าให้กูได้กิน
<laughs>
ดูดิ
อ้าวงั้นไม่
หมดแล้วเนี่ยอย่าให้กูได้กิน
เบาๆเบาๆ
หมดแล้ว
อย่าให้กูได้กิน
งั้นจะเหลือเหลือก็จะเหลือ